เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าเรื่องราวกลับตาลปัตรพลิกกันอีกรอบหนึ่งครับล่าสุดเขมรขายหน้าคนทั้งโลกพร้อมกับยอมกราบไทยว่าไร้มลทินซึ่งเป็นเรื่องราวที่อัปยศมากครับมีการสารภาพว่าอยากเด่นอยากดังทำเอาสื่ออาเซียนรุมประนามครับออกมาไม่ทนกับพฤติกรรมสุดเฉาจากความปั่นป่วนของเขมรเองโอ้โหต้องบอกเลยว่าในที่สุดครับเขมรก็ยอมไทยเราสักทีซึ่งงานนี้แก้ตัวก็ไม่ได้แก้ต่างก็ไม่ได้ถึงขั้นต้องออกมายอมรับและก็ก้มกราบงามๆโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมก็ยังอยู่กับเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับซีเกมของไทยเรานะครับที่ก่อนหน้านี้เชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็น่าจะทราบกันเป็นอย่างดีว่าเขมรปัจจุบันโอ้โหปั่นป่วนไปหมดเลยครับไม่ใช่ป่วนแค่ไทยแต่ตอนนี้ป่วนทั้งอาเซียนรวมถึงยังมาป่วนมหกรรมกีฬาซีเกมซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์และก็เป็นการแข่งขันกีฬาที่ยิ่งใหญ่มากในชาติอาเซียนของไทยเราที่รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพในปี 2025 โดยก่อนหน้านี้ครับเดี๋ยวเรามาเท้าความกันก่อนนะกับความปั่นป่วนของเขมรก็มีการใช้โลโก้ในการประชุมในการหารือในเรื่องของการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ไทยเรารับบทเป็นเจ้าภาพนะครับแต่มันเหมือนกับจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะถ้าเกิดว่ามีการบริหารจัดการดีๆมีการเช็คมากกว่านี้มีการรักษามาตรฐานในการจัดประชุมเนี่ยก็น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแต่แล้วครับเขมรเหมือนอยากเด่นอยากดังมีการเปลี่ยนโลโก้ไทยเราด้วยการขึ้น headshot ใหญ่ๆว่าโลโก้ของซีเกมไทยเนี่ยเป็นโลโก้นี้นะโดยก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนเหมือนกันครับทางที่ไทยเราเองก็ออกมาบอกว่าได้ส่งโลโก้ซีเกมให้กับทุกชาติที่เข้าร่วมแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแต่เขมรกลับกลายเป็นว่าเอาโลโก้รูปควายหรือว่ารูปกระทิงเนี่ยมาใส่แทนที่ซีเกมของไทยเราครับโอ้โหตอนนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ดราม่าเกิดขึ้นแล้วเขมรโดนจวกยับเลยนะทั้งจากอาเซียนเองจากเวียดนามและก็จากไทยเราที่ไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับล่าสุดเหมือนจะมีการสั่งสอบว่าเขมรเฮ้ยนี่คุณผิดพลาดจริงหรือว่าคุณตั้งใจทั้งที่ฉันเองก็ส่งโลโก้ไปให้คุณทั้งหมดแล้วนะแต่ทำไมคุณถึงผิดพลาดด้วยเรื่องแบบนี้ซึ่งล่าสุดครับทางฝั่งเขมรก็ได้ออกมากราบขอโทษงามๆกับกรณีใช้โลโก้ซีเกมผิดและก็ออกมายอมรับตามตรงว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ซึ่งก็ได้ทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยโดยความเคลื่อนไหวกับการแข่งขันซีเกมของไทยเราครับล่าสุดก็มีการประชุมคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์และก็กิจกรรมทั่วไปของซีเกมครั้งที่ 33 ที่ไทยเรารับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพก็มีการรวบรวมหัวกะทิในการสื่อสารหารือครับพร้อมตั้งผู้ประสานงานควบคุมดูแลทั้งเรื่องของการออกบัตรและการทำงานของสื่อทุกประเทศโดยในการประชุมหารือนี้ครับก็มีการรับฟังข้อคิดเห็นจากกรรมาธิการรวมถึงผู้แทนสื่อมวลชนในแต่ละสำนักข่าวว่าจะมีระเบียบข้อกำหนดอย่างไรในเรื่องของการออกบัตรประจำตัวสื่อมวลชนรวมถึงเรื่องของการจำกัดจำนวนสื่อในแต่ละการแข่งขันให้เหมาะสมกับสถานที่ในแต่ละกิจกรรมเนี่ยก็จะมีทั้งพิธีเปิดพิธีปิดการแข่งขันและก็ ในการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆซึ่งประเด็นสำคัญของการประชุมเนี่ยมันก็เป็นการประชุมทั่วไปเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ระเบียบของสื่อและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในการจัดการแข่งขันแต่ละกีฬานะครับแต่ประเด็นที่สำคัญประเด็นหลักๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของ การโพสต์สัญลักษณ์ประจำการแข่งขันซีเกมก็คือโลโก้นั่นแหละครับที่ไม่ถูกต้องของทีมชาติเขมรเองกับคณะโอลิมปิกกัมพูชาซึ่งล่าสุดเนี่ยเรื่องนี้มีการตอบจากรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกไทยก็บอกว่าได้รับการติดต่อจากประเทศกัมพูชาแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องของการผิดพลาดของเจ้าหน้าที่และได้ทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยซึ่งก็ไม่ได้มีความขัดแย้งใดๆความสัมพันธ์ระหว่างโอลิมปิกของทั้งสองประเทศก็ยังคงแน่นแฟ้นเหมือนกับปกติเนี่ยอันนี้เป็นการขอโทษของเขมรนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการขอโทษแบบเป็นทางการออกมาซึ่งเราจะเชื่อได้ไหมล่ะเพราะว่าเขมรเหมือนโทรคุยแหละฉันผิดไปแล้วนะคือลูกน้องจะทำผิดพลาดแบบนี้มันไม่จบนะครับเพราะว่ามันไม่เป็นทางการต้องมีการออกมาขอโทษแบบเป็นทางการว่าเอ้ยยอมรับว่ามีทีมงานใช้ผิดจริงๆแล้วเป็นข้อผิดพลาดของพวกเขาแบบมีการโพสต์แบบมีการอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปแต่ว่าโทรคุยแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสมเลยนะครับการผิดพลาดแบบนี้มันเหมือนไม่ให้เกียรติเจ้าภาพอย่างไทยเราที่ส่งโลโก้ไปให้แล้วแต่ว่าเขมรกลับไม่ได้มองโลโก้ของเราแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเลยแล้วอยู่ๆวันดีคืนดีครับบอกว่าเซฟรูปผิดเจ้าหน้าที่เนี่ยเอารูปมาผิดโอ้โหเลือกใช้โลโก้ซีเกมแบบคิดเอาเองนะครับในงานที่มันใหญ่ๆแบบนี้เป็นการประชุมใหญ่ของคณะโอลิมปิกกัมพูชาเนี่ยผมว่าไม่มีหรอกคำว่าเซฟรูปผิดคือเขาจะต้องคิดแบบถี่ถ้วนโลโก้เนี่ยมันสำคัญมากนะครับไม่ใช่คิดเอาเองแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องมารอดูกันว่าเขมรนั้นจะมีการรับผิดชอบยังไงหรือว่าปล่อยเลยตามเลยอย่างไทยเราเนี่ยก็บอกว่าจะต้องมีการสอบสวนนะว่าเขมรตั้งใจไหมหรือว่าเขมรไม่ได้ตั้งใจแต่ผมคิดว่าน่าจะตั้งใจเลยครับแบบโลโก้คิดเอาเองโดยปัจจุบันเนี่ยในการแข่งขันซีเกมครับทางกัมพูชาเองก็เน้นไปที่กลุ่มชนิดกีฬาที่เคยได้เหรียญรางวัลจากซีเกมครั้งที่32ที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ส่งนักกีฬาที่เข้าร่วมเบื้องต้นมีทั้งหมด37ชนิดกีฬาก็ถือว่าน้อยน้อยมากนะครับปกติเขมรเขาจะส่งกีฬาเนี่ยประมาณ 60-100 เลยอย่างซีเกมที่เขาเป็นเจ้าภาพเนี่ยส่งมาได้ยังไงครับนักกีฬาทั้งหมดเนี่ยเกือบ500คนซึ่งเป็นกีฬาอะไรไม่รู้นะเป่ากบก็มีแล้วเป็นเหรียญทองของเขมรเกือบทั้งสิ้นมารอบนี้ไทยเราเป็นเจ้าภาพก็แสดงเห็นถึงมาตรฐานแล้วครับเราเอาชนิดกีฬาที่เหมาะสมและเป็นกีฬาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสากลของโอลิมปิกที่ใช้จัดแข่งขันจริงๆซึ่งอันนี้แหละก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เขมรนั้นไม่พอใจว่าเรากักหรือเปล่าในกีฬาที่เขมรเก่งเขมรอยากให้บรรจุเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไทยเราไม่เอาไทยเราตัดทิ้งก็เลยมีการใช้รูปซีเกมเนี่ยผิดเพี้ยนไปจากของต้นฉบับไทยเราซึ่งเป็นลายเส้นจากกรอบเขตสนามกีฬาครับผสมผสานกับลวดลายกริดจากศิลปะไทยดั้งเดิมแบบที่ว่าเขมรนั้นเคลมไม่ได้เลยกับรอบนี้นะครับเพราะโลโก้ของเราเนี่ยมีแนวคิดชัดเจนมากกับ Play by the Ruler หรือการเล่นภายใต้กฎเกณฑ์โดยได้รับแรงบันดาลใจ จากกติกาจากกฎการแข่งขันและก็วินัยในเกมกีฬาที่แสดงให้เห็นว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์และก็กลยุทธ์ที่สามารถนำไปสู่ความสำเร็จแม้ไม่ได้อยู่ในกรอบที่กำหนดความสำคัญของการออกแบบโลโก้เรานะครับก็ใช้ลายเส้นจากกรอบสนามกีฬาผสมผสานกับลวดลายกิจที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นศิลปะไทยดั้งเดิมและก็จะมีการลองจินตนาการถึงลู่วิ่งเส้นขอบสนามฟุตบอลที่มีทั้งเส้นตรงและก็เส้นโค้งนำมาประสานกับลายสามเหลี่ยมทรงจั่วแบบศิลปะไทยผลลัพธ์ที่ได้ก็คือรูปทรงที่สะท้อนให้เห็นถึงความสมดุลระหว่างกฎเกณฑ์และความงามของศิลปะไทยเองแล้วโลโก้ที่ได้เนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนลู่วิ่งที่โค้งตัดกันกลายเป็นรูปทรงจั่ว3ยอดซึ่งคล้ายกับคบเพลิงที่ลุกโชติช่วงรวมไปถึงยังมีตัวอักษร Thailand 2025 นะครับก็ได้รับแรงบันดาลใจจากลายเส้นลู่วิ่งและก็เส้นขอบสนามเช่นเดียวกันงานนี้ก็เป็นการตอกหน้าตอกย้ำเขมรอีกรอบหนึ่งว่าคุณอย่ามาแหยมคุณอย่ามาก๊อปเรียกว่างามไส้และก็อับอายขายหน้าไปทั่วโลกเลยครับตอนนี้อย่างอาเซียนเนี่ยหลายชาติก็เริ่มจะไม่ทนกับเขมรนะครับเขาเริ่มไม่ทนตั้งแต่ที่เขมรเป็นเจ้าภาพซีเกมแล้วอย่างอินโดเนี่ยก็มีเรื่องราวเหมือนกันที่โกงแต้มอินโดจนพวกเขาคว้าเหรียญเงินหรือว่ากับเวียดนามเนี่ยก็มีการโกงแบบหน้าไม่อายเช่นเดียวกันในซีเกมครั้งที่32ที่เขมรเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็ถือว่ามันมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการโกงกันซะมากกว่าซึ่งก็น่าจะเป็นเหตุผลหลักแหละที่หลายชาติในอาเซียนเนี่ยไม่ทนและก็ขอประณามการกระทำของเขมรด้วยนะครับแน่นอนว่าซีเกมครั้งนี้มันจะสนุกตื่นเต้นเร้าใจมากกว่าเดิมเพราะมีเขมรที่เป็นตัวป่วนผมเองก็เชื่อว่าไม่ได้ป่วนเพียงแค่ไทยอย่างแน่นอนครับแต่จะป่วนทั้งอินโดป่วนทั้งฟิลิปปินส์ป่วนทั้งเวียดนามหรือแม้แต่หลายต่อหลายชาติในอาเซียนซึ่งงานนี้ต้องมารอรับชมติดตามกันได้นะครับซีเกมที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพจะเริ่มแข่งขันตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 20 ธันวาคมไทยเราก็ถือว่าเป็นเจ้าเหรียญทองมากับเหรียญใหญ่มาเยอะมากนะครับแต่สิ่งที่อยากได้ที่สุดเนี่ยก็เป็นการแข่งขันฟุตบอลที่เราต้องทำให้ได้ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นการแข่งขันซีเกมที่กร่อยเหมือนกันเพราะเราเป็นเจ้าภาพอย่างสมาคมฟุตบอลไทยเราก็หมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างดีครับว่าซีเกมครั้งนี้ต้องคว้าเหรียญทองมาให้ได้และก็เน้นย้ำกับนักกีฬาทุกคนว่าให้มีผลงานดีมากกว่าซีเกมครั้งก่อนหน้านี้ในปี 2023 ซึ่งยังไงก็รอชมรอเชียร์และส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยของเราทุกคนกันด้วยนะครับและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับซีเกมแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าและสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย